ผมอยากจะเช่า2องค์เลย พี่เขาบอกว่าพี่เขาไม่ยอมปล่อยผม พี่ปล่อยแค่องค์เดียวใช่ไหม อันนี้คือพี่ผมเลือกหรือไงฮะ คือยังไงฮะพี่
แล้วแต่พี่เลือกอ่ะ
แล้วแต่ผมเลือก2องค์ได้ไหมพี่ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ FC ทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงพระบูชาของหลวงปู่โต๊ะนะครับถ้าใครเดินทางมาที่ร้านผมเนี่ยหน้าร้านเนี่ยผมจะมีเป็นเหมือนรูปพระบูชานะครับของหลวงปู่โต๊ะทุกรุ่นเลยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยที่จะให้ดูเนี่ยจะเป็นพิมพ์ปางมารวิชัยนะครับอย่างองค์นี้เนี่ยจะเป็นองค์พระรมดำฐานรมดำนะครับซึ่งจำนวนการสร้างเนี่ยก็คือสร้างตาม ผู้ที่สั่งจองเท่านั้นนะฮะ ถ้าเดินถัดไปเรื่อยๆนะครับก็จะเจอพระลีลาเหมือนกันนะฮะ นี่แบบนี้นะครับซึ่งเหมือนกันเลยปลุกเสกนะครับปีเดียวกันนะครับปี2523นะฮะรุ่นนี้ก็ปลุกเสกพร้อมพระปิดตากระหนกข้างพระปิดตาณธนะนะสังกจายแล้วก็ปวเรศ3โค้ดนะครับซึ่งปลุกเสกพิธีเดียวกันหมดเลย องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ปางมารวิชัยเช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นองค์พระ รมดำฐานกระไหลทองนะฮะนี่นะครับ สุดท้ายนะฮะองค์นี้จะเป็นพระบูชาพิมพ์นาคปกผมชอบมากนะครับซึ่งองค์พระเขานะครับเป็นพิมพ์นั่งขัดสมาธินะฮะส่วนด้านบนนะครับจะเป็นหัวพญานาคนะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับเป็นพญานาคที่ ดูแล้วมีความคลาสสิกนะฮะ ผมเคยคุยกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งบอกนาคสมัยโบราณนะครับหัวจะดูใหญ่มากนะครับแล้วก็จะดูแบบดูเข้มขลังมากนะฮะผมเคยไปเช่าพระพิมพ์นี้นะครับเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนาะเป็นองค์พระรมดำฐานรมดำนะครับก็เป็นพระที่ดูมีความศักดิ์สิทธิ์และมีความเข้มขลังมากในวันนี้นะครับมีพี่ชายท่านหนึ่งนะฮะเขาบอกเขาดูคลิปผมดูจากใน Facebook นะฮะใน YouTube นะฮะว่าคุณเห็นคุณเดมไปเช่าพระรุ่นนี้มานะฮะเขาบอกว่าเขาก็มีเหมือนกันและเขาอยากจะปล่อยผมนะฮะผมก็เลยโทรคุยว่าอยู่ไหนครับพี่ คุณเอ็มครับผมอยู่แถวเอกชัยฮะได้นั้นเดี๋ยวผมจะไปลองดูว่าผลจากการที่ผมเนี่ยได้เดินทางตามหาพระแท้และมีคนส่งพระมาดูนะฮะผมจะได้เช่าพระองค์นี้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะฮะเดี๋ยวไปดูกัน วันนี้ก็เดินทางมาดูพระบูชานะครับก็จะมีพี่ท่านนี้ส่งรูปมาให้ดูโอเคเดี๋ยวสวัสดีก่อนครับสวัสดีครับก็ เดินมาถึงปุ๊บเนี่ยก็ขึ้นมาดูพระเลยก็เป็นหิ้งพระของคุณพี่ท่านนี้โหแต่จริงๆพี่ดูแล้วมีพระเก่าเยอะเนาะมีนาคปกหลวงปู่โต๊ะจริงๆพระ นาคปกเนี่ยอย่างองค์นี้นะครับองค์พระลมดำฐานกระไหลทองนะฮะก็จะเป็นแบบกลางนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเห็นพี่ก็บอกว่าเขาไปจองจากวัดเนี่ยราคา 3,000 บาทสมัยก่อนเนี่ยจริงๆใครที่เช่าพระชุดนี้ไปเนี่ยจริงๆบ้านต้องค่อนข้างมีฐานะเลยนะถูกไหมครับพี่เพราะพระมูลค่าสูงเลยนะเงินประมาณ 3,000 ถึง 4,000 ตอนนั้นถือว่าเยอะมากๆนะครับในปี 2523 นะฮะ องค์นี้นะครับจะเป็นอันนี้เป็นฐานนะฮะฐานเขาจะเป็นกระไหลทองนะครับแต่องค์เนี้ย ซึ่ง คุณพี่เขาอาจจะเก็บไม่ดีนะครับเขาจะเป็นเหมือนตามดอย่างนี้นะฮะแล้วก็จะมีสนิมเขียวขึ้นนะครับเนื่องจากว่าพระเขาโดนอากาศนะฮะก็โดนความชื้นนะฮะแล้วก็จะมีพวกขี้ธูปไปติดนะครับแต่อย่างเงี้ยเป็นพระที่ดูง่ายนะครับและคลาสสิกนะฮะซึ่งร่องรอยคราบธูปนะฮะร่องรอย คราบเทียนที่ติดอย่างเงี้ยจะเป็นเหมือนกับการบูชาจริงๆนะฮะแต่องค์พระหนักมาก คือผมถืออย่างนี้นะฮะอีกสักประมาณ10นาทีเนี่ยผมหมดแรงเลยเพราะว่าฐานหนักจริงๆนะฮะต่อไปนะครับองค์นี้เนี่ยเป็นพระบูชานะครับ เป็นรูปเหมือนหลวงปู่นะฮะรูปเหมือนท่านนะครับท่านไม่ให้สร้างนะฮะท่านบอกว่าหลังจากที่ท่านมรณะไปแล้วเดี๋ยวจะมีเทวดา มาสร้างให้ท่านนะครับ พอหลังจากที่ท่านมรณะไปแล้วเนี่ยคนที่สร้างมาเททองหล่อให้ท่านคือในหลวงนะฮะอย่างองค์นี้เนี่ยปี 2524 นะครับหลวงปู่นั่งบนฐานที่มีพนักพิงนะครับบล็อกนี้นะครับปัจจุบันนะครับยังมีการนำไปหล่อพระบูชาจำหน่ายที่วัดอยู่นะฮะจะมีปี 38 นะครับ108 ปีนะฮะซึ่งจะทำล้อพิมพ์ใช้บล็อกเดิมนะฮะแต่รอยจานที่เราเห็นเนี่ยจะมีรอยจานที่เปลี่ยนไปนะครับจะไม่ใช่เขียนว่า จะไม่ได้เขียนว่าปี 2524 นะฮะด้านหน้าเนี่ยเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะเนาะแต่ด้านหลังเนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะครับถ้าปี 24 เนี่ยเขาจะเขียนว่ากทม 2524 นะฮะอันนี้คือปีนั้นนะครับก็คือเป็นต้นฉบับเลยนะองค์นี้นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยแบบนี้ไม่มีแล้วเนาะก็จะเป็นการล้อพิมพ์นะฮะเอารูปแบบเดิมไปทำใหม่อย่างองค์นี้เนี่ยข้างล่างเนี่ยผมสังเกตดูนะฮะเขาจะมีเหมือนเป็นตะปูนะฮะแล้วก็จะมีเดือยเป็นเหล็กนะครับเป็นแท่งขึ้นมานี่นะครับเป็นการหล่อในยุคนั้นเนาะก็จะเป็นปี 24 นะฮะผมเลยกระเช่า2องค์เลย พี่เขาบอกว่าพี่เขาไม่ยอมปล่อยผม พี่ปล่อยแค่องค์เดียวใช่ไหมเขาบอกอีกองค์หนึ่งขอจะเก็บไว้บูชานะฮะก็เดี๋ยวลองดูแล้วกัน อันนี้คือพี่ผมเลือกหรือไงฮะ คือยังไงฮะพี่
แล้วแต่พี่เลือกอ่ะ
แล้วแต่ผมเลือก2องค์ได้ไหมพี่ ไม่ได้ได้องค์เดียว องค์เดียวก็องค์เดียว ถ้าให้ผมเลือกผมเลือกนาคปก เขาให้ผมเลือกแค่องค์เดียวนะครับหลวงปู่ไม่เลือกผมอีกแล้วนะฮะผมได้เป็นพระนาคปกไปแต่ไม่ได้พระบูชาของท่านไปนะฮะ ถ้าใครมีพระบูชารุ่นนี้อยากปล่อยผมนะฮะผมยินดีรับเช่านะฮะจริงๆราคาเล่นกันนะครับ100,000บวกลบนะฮะอยู่ที่สภาพองค์นี้พี่ตีเท่าไหร่ฮะ
20
20 คือ 200,000 ผมขอต่อพี่แล้วกัน ผมขอลดนิดนึง พี่ให้ผมเท่าไหร่ฮะเอาราคาพี่ดีกว่า
เอา18แล้วกัน
ถ้าผมต่อ 150,000เลยนะ
ไม่รู้ผมว่าเอา18ยืน
พี่อยากได้ 180,000โอเคนะผมเช่าองค์นี้ 180,000นะฮะ จบไป 180,000นะฮะเดี๋ยวผมเช่าพี่แล้วกันเพราะว่าจริงๆผมชอบพระบูชาหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันเลยพี่ FC ท่านไหนมีนะครับส่งรูปมาดูได้ที่ Line @เอ็มหัตถ์เทพนะผมยินดีรับเช่านะ พระบูชาพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะหรือสายอื่นส่งมาแล้วกันผมดูแล้วเป็นพระแท้ผมมาเลยนะฮะแล้วก็จะมาเช่าแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจ่ายเงินพี่ไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้ 100,000นะครับ โอเคฮะ ผมเอาออก 20,000นะฮะ อันนี้ 80,000ครับ 180,000 บาทครับขอบคุณมากครับพี่นับเงินก่อนได้นะฮะ ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวในครั้งหน้าผมจะมีไปเช่าพระที่ไหนอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมยกพระกลับเลยแล้วกันขออนุญาตนะครับ
พี่นี่แหละเอ็มหัตถ์เทพพี่เป็นเซียนตัวจริงไม่ได้เนียนก็บอก ชื่อนี้รับประกันว่าเทพี่โคตรเซียน